ใคร
อ้าวนานาก็สละสิทธิ์นะคะ นานาโตแล้วค่ะไม่เล่นไม่เล่นเฮ้ยงั้นต้องป้าสอนดิ
ก็สอนได้ก็สอนได้
ภาษาเหรอ
ต้องให้ป้าสอนดิป้าสอนได้ได้ของนางฟ้านะคะ จริงด้วย
โอ้
ป้าสอนได้ของนางฟ้าค่ะ พิเศษสามป้าสอนได้ของนางฟ้านะคะ
ก็ไม่ได้เขาอยากได้อะไรก็ไม่ได้
ป้าสอนอ่าพิเศษสี่
เคลียร์พลังงานเคลียร์พลังงาน
อ้าวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ
เคลียร์พลังงานเคลียร์พลังงาน
พิเศษสี่รางวัลพิเศษของ
พี่นางฟ้ามาเร็ว พี่นางฟ้าเร็ว
พี่เด่นจัง
จะไม่ได้บ้างเลยหรือไงวะ
เดี๋ยว
นี่
ย้อนคืนย้อนคืน
เธอยังได้แล้วนะ ฉันเนี่ยจะไม่ได้อะไรบ้างเลยเนี่ย
เขาจะนอนแล้วเด้อขี้เกียจลุ้นเรา
โอ้ยรุนแล้วเห
อ้าว
คุณลุ้นก่อน
รอ พิเศษสี่ของพี่เด่นจังนะคะ ไม่รู้ว่าพี่เด่นจังจะให้รางวัลอะไรเป็นของพิเศษ
ไส้บัว
เสีย แต่เยิ้มบอกว่าลุ้นไม่ขึ้นเสีย
ไม่อยากได้ของเฮียเด่นเฮียเด่นจังกลัวได้กุญแจมือ
โซ่แทรกกุญแจมืออะอะอะ
มามามาลุ้นพิเศษสี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอม้วนชื่อกลับก่อนนะคะ
โอ้จะจะเบิ่มขนาดข้างบนยังไม่มีใครลุ้นขึ้นเลย มีแต่ไอ้ไอ้มี่ลุ้นขึ้นคนเดียว
เฮียเด่นเฮียเด่นขอมี
ประสอนอยู่ไหม
เคลียร์พลังงาน
กุญแจมือ
ประสอนอยู่ไหมประสอนได้พิเศษสามนะคะ อยู่ไหมเนี่ยวัน
ดูดิ เบนทงเบนเทนนะ โรตีมาสบาอีหยังวะอีซูซุรูปเดียวกันหมดทุกคน
เอาที่สบายใจเอาที่สบายใจค่ะ
อีหยังวะ เบลล่าวิลล่าวะ โอ้ย ค่อยๆมาเด้
ยังไงก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักเนี่ย
เรียนพลังงานนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันยินดีกับพระสอนด้วยนะคะพระสอนได้พิเศษพิเศษสามนะจ๊ะรางวัล
เคลียร์พลังงาน
ใช่ภาษาไทยพิเศษได้รางวัลเขาค่ะ
จากนางฟ้าที่เล่น เอาไม่หมดนี่อ้าวแสดงว่า
ไม่หมด
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
เบาหน่อย เบาหน่อยเบาหน่อยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ๆเอาเก๋ๆเอาเก๋ๆเอาเอาเอาพี่อ้วนเกือบได้
มามามา เอ้ย
ของรางวัลแล้วจับฉลากเกือบแล้วตะเกียปิดปิว
จับออก เกือบ
เราทั้งคู่
รางวัลพิเศษไม่ได้รางวัลพิเศษค่ะ
มาพิเศษสีแล้วมาเร็วมา
พิเศษสี่
ลุ้นจ้ะ เขาจับค่ะ จับฉลาก
จับออกค่ะจับออก
จับออก จับออกไม่ได้จับได้จับออกเออ
มาลุ้นมาลุ้นกันนะคะ
มาเร็ว
ว่าจะออกจะออกเป็นคนแรกหรือว่าจะได้รางวัลพิเศษสี่นะคะจากพี่เด่นจัง
อยากลุ้นแล้วเหนื่อย
ใครจะสละ สละสิทธิ์เป็นคนเปิดพลังให้มาเต้นหน่อย
จะสอน
ไอโอ้ม้วนซะแน่นเลยนะคะม้วนซะแน่นเลยนะคะ
จะสอน
ออกยังไงวะเนี่ย
คอยลืมกิน
เล่าไปละจะพระเครื่องนี้ของใครเนี่ยใครจะสละสิทธิ์คนต่อไปนะจ๊ะ
คอยกลัวของของขวัญจากจากพี่เด่นน่ะ
ไอวี่
เอา
ไอวี่
เหลือใคร
วี่สละสิทธิ์เป็นคนต่อไป
คอยรุ่นหลาย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
แล้วกี่ซองเกลือกี่อันนะ
เหลือกี่สี่อันนี้ห้าอันมีใครเนาะ
โอ้เลยเยอะ
ห้าใครสละสิทธิ์เป็นคนต่อไปคะ
อันตรายครับ เออเดี๋ยวก่อนค่ะอย่า เอาพี่นานาออกเอาหรือเอาเหรอ
นานาค่ะ นานา นานาไม่
ทำไมข่อยรู้สึกดูลึก
นานา
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เหลืออยู่สี่อยู่สี่
ๆข่อยก็ต้องเวิร์กเวงเวง
ใครเนี่ยใครเนี่ยอ๋อพี่เด่นสละสิทธิ์ของตัวเองนะคะเฮ้ยเหลืออยู่สามอ่ะเหลืออยู่สามอ่ะ
ข่อยกลัว
ทำนานใช่ไหม
ใครเนาะกำลังออกไปแล้วนะ
ข่อยกลัว
เดี๋ยวนะ
กลัวที่จะได้อะเดี๋ยวสิ คนที่จะไม่ได้
อยากได้กลัวได้อยากมา
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เวลาเราคิดอะเราจะคิดว่าเราแบบคนเรายิ่งนึกถึงไงเห็นไหมจับได้เลยอะแรง
พลังไฟฟ้าข่อยลาย
เหลือใครวะเนี่ย
แย่โพด
ตะวุตะวุเฮ้ยเหลือคนสุดท้ายใครอะจำไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่หน่อย
ทำนานพี่หน่อยอะ พี่หน่อยแน่เลย
พี่หน่อยใช่ไหมจริงด้วยพี่หน่อยได้ของพี่เด่นจัง เย
ยินดีด้วยนะคะ
้
พี่น้องเดี๋ยวนี่เป็นคำตอบของมัน มันขึ้นมาเป็นมันขึ้นมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมเงี้ย แล้วก็เป็นแบบเป็นตัวเราอะเข้าไปอยู่ในแบบว่าเหมือนแบบกล้องมันเปิดอะ
เออ
เพราะแล้วคุณตาค่อยไหล
ถ่าย ถ่ายกูทำไม ถ่ายทำไมวะ หรือว่าเป็นคำตอบของมัน แล้วก็แบบเรียกบอกอ้วนอ้วนตะกี้เขาถามว่ากองเอายกไปไว้อย่างแล้วมันตอบ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปลองถามมั่งเผื่อคำตอบมันจะเป็นรูปภาพตัวเองออกมาให้ดูว่าเป็นกอง
ให้ลองถามใหม่ใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวฉันจะลองไปถามดูไง
เออ
กองไม่ยากแปลว่าอีหยัง
เออ มันส่องข่อยเลยคอยก็
มันอาจจะมีรูปตัวเองไปอยู่ในนั้นในโปรแกรมสิริแล้วก็ได้นะ
ร้ายกาจมาก
ค่อยละขำจนไม่รู้ว่าจะขำมันยังไง
ร้ายกาจมาก
ทำไมมันฉลาดอ่ะ
แล้วสภาพแบบกำลังแบบ
เออกองอายะเป็น
ก็ยกว่าเอียง
อย่างนี้ไง ตอบได้ภาพตอบได้ภาพ
บอกว่าซีบอกว่าซีซีไม่หาคำตอบเลยค่อยรู้เลยว่าเข้าใจ
ไม่แล้วแบบพี่นานาบอกเลยนะ มันตอบด้วยภาพ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่พูดสักคำ
อ๋อ นี่ไงกองอายะ
มันไม่
ก็นั่งเพื่อนนั่งข้างกับโค้ชชมไง
แล้วก็หันไป ตอนแรกนั่งอยู่ใช่ป่ะแล้วก็หันไปเอว กองอหยอกคู่เลยหนึ่งกองเขินบอก
วันนั้นวันนั้นไปบ้านพี่จุกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไอ้พ่อเบิ้ลพ่อเบิ้ลบอกว่าพี่อีทผมอ่ะไปเฝ้าบ้านพี่อีทตลอดนะ ผมยังได้ยินคำว่ากองเอาเนาะเลย
ร้ายกาจมาก
จบ
เอาเป็นว่าง่วงยังคะพิเศษห้าค่ะ พิเศษห้า
จับพี่ชมเขาชอบคุย เออสวัสดี กินข้าวหรือยัง มันตอบว่า ฉันจะกินข้าวได้ยังไงล่ะเธอก็
เลยถามอะไร
มีการแบบเธอก็ด้วย
ถาม
เธอก็ ฉันจะกินข้าวได้ยังไงล่ะเธอก็
เพื่อนก็จะบอกว่าถามอะไรไม่ฉลาดเลยสามหมายเลขอะไรนะคะ
สามเลข
สามเลขอะไรนะลมแรง
สามลมแรง